สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ โลกกำลังยืนอยู่บนเส้นด้ายระหว่างอำนาจกับความบ้า แค่ปลายนิ้วเดียวก็เปลี่ยนชะตาของมนุษยชาติได้ทั้งใบ นี่คือสงครามที่ไม่มีเสียงปืน แต่เดิมพันด้วยการอยู่รอดของมนุษย์ ฟังให้จบแล้วคุณจะรู้ว่าโลกไม่ได้กลัวสงคราม แต่กลัววันที่ไม่มีใครเหลือให้เริ่มใหม่ ตอนที่หนึ่ง NATO สะเทือน รัสเซียซ้อมรบกลางเงาไฟ นี่คือยุคที่คำว่าสงครามเย็นไม่ใช่ประวัติศาสตร์อีกต่อไป แต่มันกลับมามีชีวิต กลับมาพร้อมเสียงไซเรน และเงาไฟที่ส่องขึ้นบนฟ้ายุโรป รัสเซีย ประเทศที่เคยล้มกำลังลุกขึ้นใหม่ ในมือของชายที่ชื่อปูติน เขาไม่พูดมาก แต่พูดด้วยอำนาจและแสนยานุภาพ เสียงเครื่องบินทิ้งระเบิด ที ยู หนึ่งหกศูนย์ ดังขึ้นในอากาศ ขีปนาวุธยาสถูกขนเข้าสู่ฐานลับอย่างช้า แต่มั่นคง ขณะเดียวกัน ดาวเทียมของ NATO ตรวจจับความเคลื่อนไหวทุกระยะ ห้องประชุมใต้ดินที่บรัสเซลส์เต็มไปด้วยเสียงถกเถียง ผู้นำยุโรปพูดได้สั้น แต่เต็มไปด้วยความกังวล เพราะครั้งนี้รัสเซียไม่ได้ซ้อม แต่เหมือนจะเตือน สื่อโลกเริ่มรายงานการซ้อมรบนิวเคลียร์ของรัสเซียครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ สิบ ปี เครื่องบินรบ เจ็ดสิบ ลำ เฮลิคอปเตอร์ ขีปนาวุธและเรือดำน้ำถูกปล่อยออกในเวลาเดียวกัน มันคือการแสดงพลังที่ไม่ใช่เพื่อศัตรู แต่เป็นการบอกโลกว่า อย่าลืมว่าเรายังอยู่ ท่ามกลางเสียงหวาดหวั่น NATO เองก็เริ่มขยับ ฝึกปฏิบัติการ Steadfast Noon ขึ้นทันที ซ้อมบิน ซ้อมยิง แต่ไม่ใช้หัวรบจริง เพื่อส่งสัญญาณว่าเราพร้อม แต่สิ่งที่โลกไม่รู้คือ ในเกมนี้รัสเซียไม่ได้มองแค่ยุโรป สายตาของพวกเขามองไกลกว่านั้น ข้ามมหาสมุทรไปถึงสหรัฐอเมริกา ภาพดาวเทียมเผยให้เห็นขีปนาวุธข้ามทวีปรุ่นใหม่ มีพิสัยไกลกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตร สามารถยิงจากไซบีเรียไปถึงวอชิงตันได้ภายใน ยี่สิบ นาที นั่นไม่ใช่การขู่ แต่มันคือภาษาการเจรจาของโลกยุคนี้ ภาษาที่ใช้พลังแทนคำพูด ภายในเครมลิน ปูตินนั่งนิ่ง มองภาพกราฟิกขีปนาวุธบนจอใหญ่ เขารู้ว่า NATO จะไม่มีวันกล้าเริ่มก่อน เพราะทุกประเทศต่างรู้ ถ้าเริ่มก็เท่ากับจบ โลกทั้งใบอยู่ในสมการของคนไม่กี่คน ผู้นำที่ถือรหัสยิงในมือเดียว และคำว่าผิดพลาดจะไม่มีสิทธิ์เกิดขึ้น แต่มันคือความจริงของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ยุคที่สันติภาพถูกค้ำไว้ด้วยระเบิดนิวเคลียร์ ในยุโรป ทหาร NATO ยังคงลาดตระเวน ในรัสเซียขีปนาวุธยังคงตั้งชัน และในสหรัฐนักวิเคราะห์นับวันรอว่าใครจะกระพริบตาก่อน เสียงหนึ่งดังขึ้นในห้องประชุมเพนตากอน เราจะรับมืออย่างไร ถ้ารัสเซียยิงทดสอบจริง ไม่มีใครตอบ เพราะไม่มีคำตอบไหนที่ไม่ต้องแลกด้วยชีวิต นี่คือจิตวิทยาของสงคราม ไม่ใช่สงครามเพื่อยึดครอง แต่คือสงครามเพื่อแสดงว่าใครเหนือกว่า ทุกการซ้อมรบคือการประกาศว่าเรายังกล้าสู้ ทุกการขยับของขีปนาวุธคือคำเตือนที่ไม่มีเสียง ในความเงียบของท้องฟ้า นักบิน ที ยู หนึ่งหกศูนย์ กวาดสายตาไปทั่วขอบฟ้า เขาไม่รู้ว่า วันนี้คือการฝึก หรือคือการเริ่มต้นของวันสุดท้าย แต่ในใจของทุกฝ่ายต่างรู้ดี โลกนี้กำลังเดินบนเส้นด้าย เส้นด้ายที่ชื่อว่าความอดทนของผู้นำ หากวันหนึ่ง ความอดทนนั้นขาดลง มันจะไม่มีใครเหลือให้สานต่อ และเมื่อถึงวันนั้นคำว่า NATO กลัวหัวหด อาจไม่ใช่แค่พาดหัวข่าว แต่มันจะกลายเป็นเสียงสุดท้ายของอารยธรรมมนุษย์ ตอนที่สอง เกมนิวเคลียร์ อำนาจในกำมือคนไม่กี่คน โลกทั้งใบมีนิวเคลียร์มากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน หัวรบ แต่สิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่จำนวน คือใครที่มีสิทธิ์กดปุ่ม ในห้องเล็กๆ ใต้เครมลิน มีตู้เหล็กสีดำที่เรียกว่าเชเกต มันคือกระเป๋านิวเคลียร์ของรัสเซีย ภายในมีปุ่มรหัสสั่งยิงที่เชื่อมตรงถึงฐานขีปนาวุธทั่วประเทศ มีเพียงสามคนบนโลกนี้ที่เปิดมันได้ ประธานาธิบดี ปูติน รัฐมนตรีกลาโหม และผู้บัญชาการทหารสูงสุด ไม่มีใครรู้ว่าเมื่อถึงวินาทีจริง ใครจะเป็นคนกด แต่ทุกคนรู้ว่าถ้ามันถูกกด โลกจะไม่เหมือนเดิมอีก ระบบของรัสเซียเรียกว่า Perimeter หรือในชื่อที่น่ากลัวกว่านั้น คือ Dead Hand ระบบตอบโต้ที่ถูกออกแบบมาเพื่อยิงอัตโนมัติ แม้ผู้นำจะถูกฆ่าหรือระบบสื่อสารถูกทำลาย พูดง่ายๆคือ ถ้ารัสเซียถูกโจมตี ระบบนี้จะตรวจจับคลื่นรังสี การสั่นสะเทือน และแรงระเบิด แล้วตอบโต้กลับทันที โดยไม่ต้องรอคำสั่งมนุษย์ โลกจึงอยู่ในภาวะที่ความเงียบก็อาจฆ่าตัวเองได้ ข้ามไปฝั่งสหรัฐอเมริกา ผู้นำสหรัฐมีสิ่งเดียวกัน พวกเขาเรียกมันว่า The Nuclear Football กระเป๋าหนังสีดำที่ติดตัวประธานาธิบดีตลอดเวลา ภายในคือรหัสยิงที่สามารถสั่งการขีปนาวุธข้ามทวีปได้ทันที เบื้องหลังคือระบบชื่อ Launch on Warning หากเรดาร์ตรวจพบขีปนาวุธกำลังพุ่งเข้า ผู้นำมีเวลาไม่ถึง ห้า นาที ในการตัดสินใจว่าจะยิงกลับหรือไม่ ห้า นาทีที่โลกจะชี้ชะตาของมนุษยชาติทั้งหมด นักจิตวิทยาการเมืองบอกว่า ไม่มีการตัดสินใจใดที่กดดันกว่านี้ เพราะมันคือการเลือกระหว่างปล่อยให้ตายกับพาโลกตายไปด้วยกัน ทุกครั้งที่ผู้นำรัสเซียกับสหรัฐยืนต่อหน้ากัน เบื้องหลังรอยยิ้มคือกระเป๋าสีดำสองใบที่สามารถทำลายโลกได้ในไม่กี่นาที และนั่นคือเหตุผลที่สงครามนิวเคลียร์ยังไม่เคยเริ่ม เพราะทุกฝ่ายรู้ว่ามันจะจบทุกอย่าง
แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปในปี สองพันยี่สิบห้า คือ ความอดทนของผู้นำกำลังสั้นลง แรงกดดันจากเศรษฐกิจ การเมือง และความขัดแย้งทางพลังงานทำให้แต่ละฝ่ายเริ่มขยับเข้าหากันทีละก้าว ในมุมมองของรัสเซีย นิวเคลียร์ไม่ใช่อาวุธทำลายล้าง แต่มันคือโล่ป้องกันไม่ให้ใครกล้ารุกราน ในขณะที่ NATO มองว่านี่คือดาบที่พร้อมฟันโลกทั้งใบ ความแตกต่างของมุมมองคือเชื้อไฟของความไม่เข้าใจ ในที่ประชุมลับของ NATO เจ้าหน้าที่วิเคราะห์กล่าวว่า ถ้ารัสเซียกดจริง ระบบของเราอาจตอบไม่ทัน ไม่มีใครพูดต่อ แต่ทุกคนรู้นั่นหมายถึงอะไร ในห้องใต้ดินของมอสโก นายทหารระดับสูงพูดเบาๆว่า เราไม่จำเป็นต้องยิงก่อน แค่ทำให้เขากลัวก็พอแล้ว และนี่คือแก่นแท้ของสงครามยุคใหม่ สงครามที่ไม่ต้องชนะ แค่ต้องทำให้คู่ต่อสู้ไม่กล้าขยับ แต่ในเกมอำนาจนี้ มนุษย์เพียงตัวเลข ตัวเลขที่อยู่หลังปุ่มสีแดง นักฟิสิกส์เคยคำนวณว่า หัวรบนิวเคลียร์เพียง หนึ่งร้อย ลูก สามารถทำให้โลกเข้าสู่ฤดูหนาวนิวเคลียร์ แสงอาทิตย์จะไม่ส่องถึงพื้นดิน และอุณหภูมิจะลดลงจนทุกสิ่งตาย รัสเซียมีมากกว่า ห้าพัน หัวรบ สหรัฐมีเกือบเท่ากัน แต่ไม่มีใครรู้ว่าพออยู่ตรงไหน ขณะที่ประชาชนในยุโรปเริ่มกังวล เสียงไซเรนเตือนอภัยถูกทดสอบในหลายเมือง โรงเรียนฝึกซ้อมการหลบระเบิดใต้ดิน เด็กๆที่ไม่เคยได้ยินคำว่าสงครามเย็นกำลังเรียนรู้มันอีกครั้ง มนุษย์เคยผ่านสงครามมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน แต่ครั้งนี้ต่างออกไป เพราะถ้ามันเกิดขึ้นอีกจะไม่มีครั้งต่อไป นี่คือยุคที่อำนาจไม่อยู่ในสนามรบ แต่อยู่ในปลายนิ้วของคนไม่กี่คน คนที่ต้องตัดสินใจแทนโลกทั้งใบ และเมื่ออำนาจใหญ่เกินมนุษย์ มนุษย์เองก็เริ่มเล็กลง สิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่สงคราม แต่คือความเคยชินกับมัน เพราะเมื่อใดที่โลกเริ่มชินกับความตาย เมื่อนั้นปุ่มสีแดงจะไม่มีความหมายอีกต่อไป เกมนิวเคลียร์นี้อาจไม่จบด้วยการยิง แต่อาจจบด้วยความเงียบที่รอให้ใครบางคน เผลอกดโดยไม่ตั้งใจ และในวันที่มันเกิดขึ้นจริง จะไม่มีใครได้ยินเสียงระเบิด เพราะทุกอย่างจะจบลงพร้อมกัน
ตอนที่สาม เมื่อมหาอำนาจขยับ ประเทศเล็กต้องเลือกข้าง ทุกครั้งที่ยักษ์ขยับ โลกจะสั่น และทุกครั้งที่โลกสั่น ประเทศเล็กต้องหาที่ยืน สงครามใหญ่ไม่เคยเริ่มจากประเทศเล็ก แต่มันมักจบลงด้วยการที่ประเทศเล็กต้องเลือกระหว่างอยู่หรือรอด ในปี สองพันยี่สิบห้า โลกกำลังกลับเข้าสู่ยุคสองขั้วอีกครั้ง ฝั่งหนึ่งคือสหรัฐอเมริกากับ NATO อีกฝั่งคือรัสเซียที่จับมือกับจีน อิหร่าน และเกาหลีเหนือ นี่คือสมการใหม่ของอำนาจ สมการที่ไม่มีใครอยากเข้าไปอยู่ แต่ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ จีนส่งสัญญาณสนับสนุนรัสเซียอย่างเงียบๆ ขณะที่อิหร่านเริ่มทดสอบขีปนาวุธระยะไกล เกาหลีเหนือประกาศซ้อมยิงหัวรบจำลองอีกครั้ง สามประเทศที่ถูกมองว่านอกระบบโลก กลับกลายเป็นพันธมิตรในเงามืด และในอีกมุมหนึ่ง สหรัฐอเมริกากับยุโรปก็เดินหน้าเสริมแนวรบทั้งในยูเครน โปแลนด์ และทะเลบอลติก เงิน อาวุธ และข่าวสารไหลทะลักสู่แนวหน้าไม่หยุด รัสเซียรู้ดีว่าพวกเขาไม่สามารถชนะด้วยจำนวน แต่สามารถชนะด้วยความกลัว ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ลมของสงครามเริ่มพัดมาเบาๆ ไม่ใช่ด้วยเสียงระเบิด แต่ด้วยเศรษฐกิจและพลังงาน ท่อก๊าซจากรัสเซียเริ่มหันเส้นทางสู่เอเชีย เงินหยวนเริ่มแทนที่ดอลลาร์ในการค้าระหว่างประเทศ และโครงการท่าเรือ รถไฟ พลังงาน ที่เชื่อมจีน รัสเซีย และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กลายเป็นเส้นเลือดใหม่ของภูมิภาคนี้ แต่ทุกเส้นทางมีเงื่อนไข ใครที่รับพลังจากขั้วหนึ่ง ย่อมต้องระวังสายตาจากอีกขั้ว ประเทศไทยอยู่ตรงกลาง กลางระหว่างทะเลจีนใต้ที่ร้อนแรง กลางระหว่างจีนที่ขยายอิทธิพล และสหรัฐที่พยายามรักษาสมดุล เราจะเลือกข้างไหนดี ถ้าเลือกสหรัฐอาจถูกกดดันทางเศรษฐกิจจากจีน ถ้าเลือกจีนอาจเสียโอกาสด้านเทคโนโลยีจากตะวันตก ถ้าเลือกเป็นกลางอาจถูกมองว่าไม่กล้า ในโลกการเมืองไม่มีความเป็นกลางที่แท้จริง มีเพียงผลประโยชน์ที่ต้องคำนวณให้รอด ผู้นำหลายประเทศในเอเชียเริ่มพูดอย่างระมัดระวัง แต่ทุกคำพูดที่ออกจากปากคือสัญญาณไปทั่วโลก เพราะตอนนี้แผนที่ทางภูมิรัฐศาสตร์เปลี่ยนไปแล้ว เวียดนามกระชับความสัมพันธ์กับสหรัฐ กัมพูชาเปิดรับการลงทุนจากจีน ลาวกลายเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ของรถไฟรัสเซียจีน และไทยกลายเป็นจุดศูนย์กลางที่ทุกฝ่ายต้องการ ประเทศเล็กเหมือนเรือเล็กในทะเลใหญ่ ไม่มีทางหยุดคลื่นได้ แต่เลือกได้ว่าจะหันหัวเรือไปทางไหน คำว่าอยู่ข้างใครในศตวรรษนี้ ไม่ได้วัดจากธงชาติที่โบก แต่วัดจากว่าใครคุมระบบการเงินและเทคโนโลยีของคุณอยู่ ทุกครั้งที่เราใช้แอปจากตะวันตก ทุกครั้งที่เรารับเงินลงทุนจากตะวันออก เรากำลังเลือกข้างโดยไม่รู้ตัว แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่การเลือกผิด คือการไม่รู้ว่าตัวเองถูกบังคับให้เลือกตั้งแต่แรก ในห้องประชุมของรัฐบาลเล็กๆทั่วโลก เจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงเริ่มตั้งคำถาม ถ้าสงครามเกิดขึ้นจริง เราจะอยู่ตรงไหน บางประเทศเลือกฝั่งเศรษฐกิจจีน บางประเทศเลือกฝั่งความมั่นคงอเมริกา บางประเทศพยายามเล่นเกมกลาง แต่ในเกมนี้กลางอาจไม่รอด เพราะเมื่อมหาอำนาจใช้เศรษฐกิจเป็นอาวุธ โลกทั้งใบก็กลายเป็นสนามรบโดยไม่ต้องยิงปืน ในยุคที่แบงก์ถูกแบน ระบบอินเทอร์เน็ตถูกตัด การขนส่งถูกบล็อกด้วยข้อจำกัดระหว่างประเทศ สงครามไม่ได้อยู่ในสนามเพลาะอีกต่อไป แต่มันอยู่ในหน้าจอมือถือของคุณ ประเทศที่ฉลาดจะมองออกว่า สงครามจริงไม่ใช่เรื่องของปืน แต่คือเรื่องของอิทธิพล อิทธิพลที่บีบให้คนต้องเลือก บีบให้ผู้นำต้องยืนข้างใดข้างหนึ่ง และบีบให้ประเทศต้องเดินตามเกมที่ไม่ได้เป็นคนตั้ง แต่ในอีกมุมหนึ่ง บางประเทศก็เริ่มสร้างทางเลือกใหม่ อินเดียผลักดันการใช้สกุลเงินรูปี บราซิลและรัสเซียจับมือกันในกลุ่มบริกส์ จีนเปิดระบบการค้าข้ามพรมแดนโดยไม่ผ่านดอลลาร์ โลกกำลังแตกเป็นหลายขั้ว และอำนาจเก่ากำลังสั่นคลอน สำหรับประเทศเล็กอย่างไทย นี่อาจเป็นโอกาส หรืออาจเป็นกับดักที่ไม่มีทางออก ถ้าเรารู้จักเล่นเกมใหญ่ เราจะได้ประโยชน์จากทุกฝั่ง แต่ถ้าเราแค่รอให้เกมลากเราเข้าไป เราจะเป็นเพียงหมากตัวหนึ่งบนกระดานของคนอื่น ประเทศเล็กไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ แต่ต้องรู้ทันเกมของคนใหญ่ เพราะในสงครามของมหาอำนาจ ไม่มีคำว่าเพื่อนแท้ มีเพียงผลประโยชน์ที่เปลี่ยนได้ทุกเมื่อ และในที่สุด เมื่อขั้วโลกเริ่มเคลื่อนเข้าหากันอีกครั้ง สิ่งที่กำหนดอนาคตประเทศเล็ก อาจไม่ใช่กำลังทหาร แต่อาจคือสติและความมองไกลของผู้นำ สงครามครั้งหน้าไม่จำเป็นต้องมีเสียงระเบิด แต่อาจเริ่มจากคำพูดเพียงประโยคเดียว จากผู้นำประเทศเล็กที่เลือกข้างผิด ตอนที่ สี่ สงครามข่าวสาร เมื่ออาวุธคือความจริงที่บิดเบี้ยว สงครามในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ไม่ได้เริ่มจากปืนกลหรือระเบิด แต่มันเริ่มจากข้อมูลที่ถูกบิดเพียงหนึ่งบรรทัด ทุกสงครามที่เกิดขึ้นในยุคนี้ เริ่มต้นจากความจริงบางส่วน และจบลงด้วยความเชื่อเต็มรูปแบบ รัสเซียเข้าใจเรื่องนี้ดีกว่าใคร พวกเขาไม่ต้องส่งทหารข้ามพรมแดน แค่ส่งข่าวหนึ่งข่าว ก็สามารถทำให้โลกหวาดกลัว ข่าวปลอมไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่มันไม่เคยทรงพลังเท่ายุคของปัญญาประดิษฐ์ ในยุคที่เสียงคนพูดสามารถสร้างขึ้นได้ในไม่กี่วินาที ในยุคที่ภาพผู้นำสามารถปลอมได้สมจริงราวกับจริง ความจริงกลายเป็นเพียงมุมกล้องของใครบางคน ฝั่ง NATO ก็รู้ดี พวกเขาใช้สื่อเป็นเครื่องมือมานาน แต่รัสเซียเปลี่ยนเกมจากสงครามข่าวให้กลายเป็นสงครามการรับรู้ เมื่อผู้คนเริ่มไม่รู้ว่าอะไรจริง ผู้ที่ถือข้อมูลคือผู้ควบคุมอำนาจ ในรัสเซียมีหน่วยลับชื่อว่า Internet Research Agency ทำหน้าที่สร้างข่าว ปั่นกระแสและควบคุมการพูดในโลกออนไลน์ เพียงการโพสต์ไม่กี่พันโพสต์ สามารถทำให้คนทั้งประเทศเปลี่ยนมุมมองต่อสงครามได้ ในตะวันตกก็มีเครื่องมือที่คล้ายกัน บริษัทเทคโนโลยีระดับโลกที่ควบคุมสิ่งที่เรามองเห็นในทุกหน้าจอ คุณคิดว่าตัวเองเลือกเสพข่าว แต่จริงๆแล้ว มีคนเลือกให้คุณแล้ว สงครามข่าวสารคืออาวุธที่ยิงได้ทุกวัน ไม่มีเสียง ไม่มีควัน ไม่มีเลือด แต่มันฆ่าความจริงอย่างช้าๆ ในสงครามยูเครน เราจะเห็นภาพเด็กที่ร้องไห้ในซากเมือง มีคนบอกว่านั่นคือเหยื่อของรัสเซีย อีกฝั่งบอกว่าเป็นการจัดฉาก และสุดท้ายผู้ชมก็ไม่รู้จะเชื่อใคร เมื่อความจริงตาย สิ่งที่เหลือคือความรู้สึก และเมื่อผู้คนเลือกข้างด้วยความรู้สึก สงครามก็ไม่ต้องการเหตุผลอีกต่อไป นี่คือชัยชนะของสงครามข่าวสาร ชัยชนะที่ไม่ต้องยิงปืน แต่ทำให้โลกเชื่อว่าศัตรูคือปีศาจ รัสเซียใช้ข่าวสารสร้างความกลัว NATO ใช้สื่อสร้างความชอบธรรม จีนใช้เครือข่ายดิจิทัล สร้างอิทธิพล และสหรัฐใช้ฮอลลีวูดสร้างภาพของผู้กู้โลก ทุกอย่างดูเหมือนเป็นเรื่องบังเอิญ แต่ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่บังเอิญในสงครามข้อมูล มีรายงานจากยุโรปว่ามีบอทมากกว่า สาม ล้านบัญชี ทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สร้างข่าว ปั่นความคิดเห็น และทำให้สังคมแตกแยก ไม่มีทหาร ไม่มีเครื่องบิน มีเพียงมือถือในมือคุณ แต่ละคนคือทหารที่ไม่รู้ตัว ทุกการแชร์ ทุกคอมเมนต์ คือการยิงกระสุนออกไปในสนามรบแห่งความคิด ในประเทศไทยเอง เราก็อยู่กลางสงครามข่าวสารไม่ต่างกัน ข่าวจากตะวันตกบอกว่า รัสเซียคุกคามโลก ข่าวจากตะวันออกบอกว่า NATO ยั่วยุสงคราม และเราทุกคนถูกบีบให้ต้องเลือกว่าจะเชื่อใคร แต่ไม่มีใครบอกเราว่า ความจริงอาจอยู่ตรงกลาง หรืออาจไม่มีอยู่เลย โลกยุคใหม่ไม่ได้แบ่งด้วยพรมแดน แต่แบ่งด้วยข้อมูลที่เชื่อ ประเทศที่ควบคุมข้อมูลได้ คือประเทศที่มีอำนาจจริง และในวันนี้ อาวุธนิวเคลียร์อาจไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวที่สุด สิ่งที่น่ากลัวกว่าคือ ข้อมูลนิวเคลียร์ ข้อมูลที่สามารถระเบิดความเกลียดชัง จุดชนวนความกลัว และทำให้คนหันปืนใส่กันโดยไม่รู้ตัว สงครามข่าวสารกำลังเปลี่ยนวิธีคิดของมนุษย์ มันไม่ได้ทำลายตึก แต่มันทำลายความไว้ใจ เมื่อผู้คนไม่เชื่อใคร โลกก็ไม่เหลือใครให้ฟัง และนั่นคือสิ่งที่ผู้นำบางคนต้องการ เพราะในโลกที่ไม่มีความจริง ผู้ที่พูดเสียงดังที่สุดคือผู้ชนะ นักยุทธศาสตร์สื่อคนหนึ่งกล่าวไว้ว่า ถ้าอยากชนะสงคราม อย่าทำลายกองทัพของศัตรู ทำลายสิ่งที่พวกเขาเชื่อก็พอ และตอนนี้นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา ทุกการกดแชร์ คือการเลือกข้าง ทุกการดูคลิป คือการตัดสินใจ ทุกการเสพข่าว คือการต่อสู้โดยไม่รู้ตัว เราไม่ได้อยู่ในยุคข่าวลวง เราอยู่ในยุคโลกที่ไม่แน่ใจว่าอะไรจริง สงครามข่าวสารจะไม่หยุด เพราะมันคือสงครามที่ต้นทุนต่ำที่สุด แต่สร้างผลลัพธ์สูงที่สุด และตราบใดที่มนุษย์ยังมีความกลัว อาวุธชนิดนี้จะไม่มีวันหมดฤทธิ์ เพราะสุดท้ายแล้ว สิ่งที่ฆ่าความจริงไม่ใช่ข่าวปลอม แต่คือความเงียบของคนที่รู้ความจริงแต่ไม่พูด ก่อนที่ห้า เส้นสุดท้ายของมนุษย์ ก่อนโลกดับในมือเรา ในโลกที่เสียงระเบิดกลายเป็นข่าวปกติ เราลืมไปแล้วหรือไม่ว่าความเงียบคือเสียงของสันติภาพ มนุษย์ใช้เวลานับพันปีเพื่อสร้างอารยธรรม แต่ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีก็สามารถทำลายมันทั้งหมดได้ นักวิทยาศาสตร์เคยคำนวณไว้ ถ้าขีปนาวุธนิวเคลียร์ลูกแรกถูกปล่อย โลกจะมีเวลาเพียง สิบห้า นาที ก่อนทุกอย่างดับวูบ ห้า นาทีแรกคือการตรวจจับ ห้า นาทีต่อมาคือการตัดสินใจ และอีก ห้า นาทีสุดท้าย คือการรอการสิ้นสุด สิบห้า นาทีที่ชี้ชะตาของมนุษยชาติทั้งหมด แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านิวเคลียร์คือมนุษย์ที่กดปุ่มมัน เพราะอาวุธไม่เคยฆ่าใคร จนกว่ามือของใครบางคนจะเลือกทำ เราผลิตเครื่องมือเพื่อป้องกัน แต่กลับใช้มันเพื่อคุกคาม เราสร้างเทคโนโลยีเพื่อพัฒนา แต่กลับใช้มันเพื่อทำลาย เราพูดถึงสันติภาพทุกปี แต่ไม่เคยปลูกมันในใจของคนแม้สักวัน ในทุกสงครามที่ผ่านมา มีคนตาย มีเมืองพัง แต่สิ่งที่พังที่สุด คือความเชื่อว่ามนุษย์จะเรียนรู้จากอดีต เราบอกว่าเราฉลาดขึ้น แต่เรายังโง่พอที่จะคิดว่าการชนะด้วยกำลังคือทางรอด ผู้นำแต่ละคนล้วนพูดคำเดียวกัน เพื่อความมั่นคงของชาติ แต่ไม่มีใครพูดคำว่าเพื่อความอยู่รอดของโลก โลกใบนี้มีเส้นบางๆที่คั่นระหว่างอำนาจกับความบ้า และวันนี้เส้นนั้นบางลงเรื่อยๆ ทุกประเทศสะสมอาวุธมากกว่าข้าว ใช้เงินสร้างระเบิดมากกว่าสร้างโรงเรียน และอ้างว่าเพื่อป้องกันสงคราม ทั้งที่สงครามนั้น เกิดจากความกลัวในหัวใจของเราเอง มนุษย์ทุกยุคเชื่อว่า อาวุธจะนำมาซึ่งความมั่นคง แต่ไม่เคยมีอาวุธใดที่ทำให้ใจคนมั่นคงได้จริง เพราะความกลัวที่แท้จริง ไม่ใช่กลัวศัตรู แต่คือกลัววันที่เราไม่มีศัตรูให้โทษอีกต่อไป ลองมองรอบตัว เรามีเทคโนโลยีที่สามารถสื่อสารกันข้ามโลกในไม่กี่วินาที แต่เรายังไม่สามารถเข้าใจกันในบ้านเดียวกันได้เลย เรามีปัญญาประดิษฐ์ที่เรียนรู้ได้เร็วกว่ามนุษย์ แต่เรายังมีหัวใจที่เรียนรู้เรื่องความรักแต่ช้าลงกว่าเดิม เรามีกล้องที่มองเห็นได้ไกลกว่าดาวเคราะห์ แต่เรายังมองไม่เห็นหัวใจของตัวเอง นี่คือความย้อนแย้งของยุคที่เรียกว่าทันสมัยที่สุดในประวัติศาสตร์ ในห้องบัญชาการใต้ดินของมหาอำนาจ ผู้นำกำลังนั่งเฝ้าหน้าจอที่เต็มไปด้วยแผนที่ จุดพิกัดและปุ่มสั่งยิง ทุกคนรู้ว่าปุ่มนั้นจะเปลี่ยนโลก แต่ไม่มีใครกล้าพูดว่าถ้ามันถูกกด เราจะไม่มีโลกให้เปลี่ยนอีกต่อไป นักจิตวิทยาการเมืองบอกว่า มนุษย์จะไม่หยุดจนกว่าจะสูญเสียสิ่งสุดท้ายที่รัก คำถามคือ เราจะรอให้สิ่งสุดท้ายนั้นคือโลกทั้งใบหรือไม่ บางคนบอกว่าโลกจะจบด้วยไฟ บางคนบอกว่าจะจบด้วยน้ำแข็ง แต่ความจริงมันอาจจะจบด้วยความเงียบ เงียบจากเสียงของคนที่ไม่กล้าพูดคำว่าพอ เราไม่ได้ต้องการสงครามเพื่ออยู่รอด เราต้องการสติเพื่อไม่ให้เริ่มมันตั้งแต่แรก ทุกการซ้อมรบ ทุกการทดลองนิวเคลียร์ ทุกภาพที่เราเห็นในข่าว ไม่ใช่เพียงการแสดงพลังของชาติ แต่มันคือการทดสอบสติของมนุษย์ ว่าเรายังเหลือสำนึกอยู่ไหม ว่าเรายังรู้หรือไม่ ว่าชีวิตหนึ่งชีวิตมีค่ากว่าอำนาจทั้งหมดบนโลกนี้ นักวิทยาศาสตร์เตือนว่าถ้านิวเคลียร์ขนาดหนึ่งเมกะตันถูกจุดกลางเมือง คนหลายล้านจะตายในวินาทีเดียว แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าคือ อีกพันล้านคนที่เหลือจะไม่มีวันเหมือนเดิม เพราะโลกหลังสงครามนิวเคลียร์จะไม่มีประเทศ ไม่มีพรมแดน ไม่มีศาสนา จะมีเพียงมนุษย์ที่มองหน้ากัน ยังไม่รู้ว่าสู้ไปเพื่ออะไร และถ้าเรายังเดินบนเส้นทางนี้ เรากำลังมุ่งหน้าไปสู่วันนั้น วันที่อำนาจมีค่ามากกว่าชีวิต วันที่เทคโนโลยีฉลาดกว่ามนุษย์ วันที่สันติภาพกลายเป็นตำนาน แต่ในความมืดมิดยังมีแสงเล็กๆ แสงจากคนที่ยังเชื่อว่าโลกยังเปลี่ยนได้ แสงจากผู้นำบางคนที่ยังพูดคำว่าหยุด แสงจากหัวใจของคนธรรมดาที่ยังเลือกจะไม่เกลียด บางทีมันอาจจะไม่ต้องใช้ขีปนาวุธ
แค่ใช้สติ เพราะถ้ามนุษย์ทุกคนรู้จักหยุดก่อนกดปุ่ม โลกอาจรอดจากสงครามครั้งสุดท้าย เราควรกลัวระเบิดนิวเคลียร์ แต่ควรกลัวมากกว่านั้นคือ วันที่เราไม่กลัวมันอีกต่อไป เพราะในวันที่มนุษย์เริ่มเฉยชา โลกก็เริ่มตายไปทีละนิดโดยไม่ต้องมีเสียงระเบิด และถ้าวันนั้นมาถึงจริง มันจะไม่ใช่การจบของสงคราม แต่มันคือการจบของมนุษย์